ผมน้องพลอยค่ะ จากผมดำๆอย่างนี้นะคะ ดำปึ๊ดเลยนะคะ ดำมาก น้องพลอยจะเอาไฮไลท์แดง ไหนดูหน้าสิคะ นี่ เดี๋ยว ดึงให้ดูก็จะเป็นไฮไลท์ก่อนเนาะ
อืม
นี่ ไฮไลท์ก่อน จากผมดำอย่างนี้นะคะ ดำหมดเลยนะคะ ดำแบบนี้หมดเลย แล้วเราก็ไฮไลท์ ไฮไลท์ทั้งหัว แล้วออนก็จะเอาสีแดงลง พื้นก็จะออกแดงนิดๆ ไฮไลท์ก็จะเป็นไฮไลท์เส้นสีแดงสวยค่ะ สำหรับสีผม สีผิวขาวเหลืองเอเชียเรานะคะ สวยเลยแหละ เขาจะเอาสีเขียว โอ้ สีเขียวมันจะมืด มันไม่สวย ถ้าสีเขียวก็ต้องฟอกทั้งหัวเลย เขียวขี้ม้า มันเอาแบบนี้ดีกว่า สุด ถ้าสีหลุดก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้ ออกน้ำตาล
อืม
น้ำตาลสวยๆแบบนี้ จะลงสีคาราเมล จะลงสีอะไรก็ได้แล้วทีเนี้ย ถ้าเราได้สีแบบนี้แล้วนะคะ นี่ผม virgin ออกง่ายสวย ให้ดู โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนลงสีแล้วก็ตอนเสร็จนะคะ น้องพลอย <laughs> ยิ้มหวานหน่อยสิคะ
แล้วเป็น
ขณะนี้เวลา 15 นาที
ทุ่ม
past seven โอ้ <laughs> 3 ทุ่มจะเสร็จไหมหมดนี่ เข้ายานอวกาศแป๊บนะคะ เข้าเครื่องยานอวกาศแป๊บนึง มาดูสีกันนะคะ นี่ส่องเห็นนะ ไฮไลท์แดง เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันอีกทีนะคะ <laughs> ขณะนี้เป็นเวลากี่ทุ่มน้องบอย
สองทุ่มสิบค่ะ
สองทุ่มสิบนาทีค่ะ
ลง YouTube เอ้ยไม่ใช่ลงon
เรียบ
Facebook ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดู
YouTube ก็ลง
อ๋อ YouTube
นี่นะคะ สวยงาม เด้งดึง เด้งดึง
ผมสีดำสนิท
จากผมดำสนิทเนาะน้องพลอยเนาะ
อืม
นี่ สวย
เหมือนวิกเลยอ่ะ
มันใส่วิกเลยเหรอคะ
เออ
บอกแล้วน้องพลอยต้องจัดเต็มแบบนี้ ถ้าไม่ไฮไลท์ไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวแรกอยากเอาเขียวไม่รู้
โอ้ยเขียว
นึกสภาพเขียวไม่ถูก
เขียวนกสภาพไม่ออกเลย น้องพลอยจะเอาเขียวพอนะ น่าจะไม่เขียวไปใหญ่เลยเหรอ เราก็นั่ง มันใช่เหรอวะน้องพลอย
นั่งคิดแทน
<laughs> เราก็เครียดแทนลูกค้า เราก็นั่งเครียดอยู่
เพราะเราไม่รู้ไงเราแค่จินตนาการเอาเอง
เขียวหม่นนิดๆน่ะได้นะ แต่ต้องฟอกทั้งหัว กลัวผมหนูพัง ผมหนูสวยๆไง
อืม
เอาแบบนี้สวยกว่าค่ะ
อันนี้คือฟอกนิดเดียวใช่ปะคะ อันนี้
ก็ ไม่ทั้งหัวนะคะ แต่ก็จับไฮไลท์ทั้งหัว
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ฟอกหมดทุกเส้นเนี่ย หนูเห็นไหมมันดำมีเนี่ย
อ่า ยังมีดำปะปายอยู่
ใช่
อ่า
นี่แหละสวยที่สุดแล้ว สำหรับผมเอเชียนะ สำหรับพี่ออนนะ
อืม
นี่คือแบบ the best เลยนะ นี่เป็นสีที่ชอบที่สุดเลย
สีโอเคเลยนะ
ไม่งั้นช่างทำสีแดงตลอดแล้วช่างชอบ หน้ามันสว่างดี นี่นะคะ สามีฉันก็ไม่รับโทรศัพท์ก็คงไม่ได้กลับหรอกบ้านวันนี้ <laughs> นั่งรถไฟไปกับน้องพลอยสวัสดีน้องพลอย
ขับรถไฟกับพลอยแล้ว อืม
ดูสิ เฮ้ยสวยงามค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มหวานๆสิคะน้องพลอย <laughs> พลอยหน้าชมพูเลยนะพลอย ตั้งแต่สีผมเนี่ย มีสีผม เนาะ โอเคนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
แฮปปี้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวย ค่ะ